สภาวะอันนี้ไม่ได้นั่นคือสติ สติสำคัญที่สุด ขาดสติก็คือไม่ได้ปฏิบัตินะ สมถะ ก็ไม่มีวิปัสสนาก็ทำไม่ได้ สตินะมันเป็นตัวที่คอยรู้ เท่าทัน มันรู้อะไรมันรู้ว่าร่างกายเรามีอยู่ ร่างกายเราเคลื่อนไหว มันรู้ว่าจิตใจเรามีอยู่จิตใจเราเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง เนี่ยสติจะเป็นตัวคอยรู้ทัน ความมีอยู่ของร่างกายจิตใจรู้ทันความเปลี่ยนแปลง เคลื่อนไหวของร่างกายจิตใจ สติ ถ้าเกิดขึ้นแล้วมันจะทำหน้าที่ รักษาจิตใจของเรา ทันทีที่สติที่แท้จริงเกิดขึ้น อกุศลที่เคยมีอยู่จะดับทันที อกุศลใหม่จะเกิดไม่ได้ในขณะที่เรามีสติ ขณะที่เรามีสตินะจิตเราเป็นกุศลเรียบร้อยแล้ว และถ้าสติยิ่งเกิดบ่อย กุศลของเราก็จะยิ่งมากขึ้นมากขึ้น พัฒนาเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญา ขาดสติจริงๆนะก็ไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีปัญญา แม้สติเป็นองค์ธรรมสำคัญที่ขาดไม่ได้ สติเป็นอนัตตา สั่งให้เกิดไม่ได้ เราจะต้องดูว่าอะไร เป็นเหตุให้เกิดสติให้สติเกิดบ่อยๆ สตินั้นนะมีการที่จิตจำสภาวะธรรมได้แม่น เป็นเหตุใกล้ให้เกิด นะ ถ้าเรารู้จัก สภาวะธรรมแล้วจำตัวไหนได้แม่นๆนะ สติมันจะเกิด สิ่งที่เรียกว่าสภาวะธรรมก็มีรูปธรรมกับนามธรรม อย่างร่างกายเราเนี่ยเป็นส่วนของรูปธรรม จิตใจเราเป็นส่วนของนามธรรม ถ้าเรามอง คำสอนของพระพุทธเจ้า มีคำสอนสำคัญอันหนึ่งคือเรื่อง สติปัฏฐาน สติปัฏฐานเป็นหลักสูตร ในการฝึกให้เรามีสติ เราก็ต้องคอยรู้นะที่พระพุทธเจ้าท่านสอน รู้ร่างกาย อันนี้เป็นส่วนของรูปธรรม รู้ความรู้สึกสุขทุกข์อันนี้เป็นส่วนของนามธรรม รู้ความเป็นกุศลเป็นอกุศลของจิตนี่ก็เป็นนามธรรม รู้ธรรมะนะอันนี้มีทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรม เห็นกระบวนการทำงาน ของจิตใจ ในสติปัฏฐานสี่ที่ทำไปแล้วเกิดสตินะ มันมีอย่างยากกับอย่างง่าย อย่างการรู้สึกร่างกายนะมันง่าย เมื่อกี้หลวงพ่อ พูดกับ คนไทยมาจากเกาะกวม บอกว่า ร่างกาย มันไม่เคยหายไปไหน มันอยู่กับเราตลอดเวลา ในขณะที่จิตนะ มันหนีเก่ง แป๊บเดียวเราก็ลืมมันไปแล้ว หามันไม่เจอ แต่ร่างกายเนี่ยมันนั่งอยู่อย่างนี้มันเคลื่อนไหวอยู่อย่างนี้มันรู้สึกได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเริ่มต้น จากศูนย์ ไม่มีอะไรเลยภาวนายังไม่เป็น ความสงบอะไรก็ทำไม่เป็น ไม่ต้องพูดเรื่องเจริญปัญญาทำวิปัสสนานะ เบื้องต้นนะ หัดให้มีสติ คอยรู้สึกร่างกายของตัวเองไว้ ถ้ารู้ จิตใจนะจิตใจมันหนีไว ดูยาก ถ้าเริ่มจากศูนย์นะขอแนะนำให้รู้สึกกายไว้ การรู้สึกกายทำได้หลายแบบ เราเห็นร่างกายเนี่ย มันมีอยู่ เราไม่ลืม เวลาเราขาดสติเราใจลอยนะ ร่างกายเรานั่งอยู่ร่างกายเราเคลื่อนไหวยังไงนะเราไม่รู้เลยเราลืม ให้คอยระลึกถึง สติเป็นตัวระลึกได้นะ ให้คอยระลึกถึงร่างกายบ่อยๆร่างกายหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึก ตรงร่างกายหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึกเนี่ย ต้องอธิบายนิดหนึ่ง ไม่ใช่รู้ลมหายใจนะ ถ้ารู้ลมหายใจจะเป็นการทำสมถะแบบหนึ่งมันเป็นกสิณลม แต่ที่เราจะฝึกสตินะ ให้รู้ร่างกายที่กำลังหายใจเรารู้ทั้งตัวนี้แหละรู้ทั่วตัว รู้ตัวทั่วพร้อม เห็นร่างกายมันหายใจออกเห็นร่างกายมันหายใจเข้า คอยรู้สึกเรื่อยๆ ร่างกายหายใจออกก็ไม่ลืมนะเราไม่ลืมมันเห็นร่างกายกำลังหายใจออก ร่างกายหายใจเข้าเราก็ไม่หลงลืม นะก็เห็นร่างกายกำลังหายใจเข้า เห็นร่างกายทั้งตัวนะ กำลังหายใจ ไม่ใช่ไปจ้องอยู่ที่ลมถ้าจ้องอยู่ที่ลม มันจะกลายเป็นกสิณนะเป็นการทำสมถะแบบหนึ่งอันนี้เราจะฝึกสติคนละวัตถุประสงค์กัน ถ้าร่างกายหายใจออกเรารู้สึกร่างกายหายใจเข้าเรารู้สึก เราจะรู้สึกตัวได้ทั้งวัน ถ้าทั้งวันถ้าไม่หายใจออกก็หายใจเข้า หรือบางคนรู้สึกว่าดูร่างกายหายใจมันยากไป เราก็ดูที่หยาบๆร่างกายแต่ละวันนะมันก็มีอิริยาบถสี่ ร่างกายไม่ยืนก็เดินก็นั่งก็นอนเนี่ยนะอันใดอันหนึ่ง เมื่อเราจะดูร่างกายยืนเราก็รู้สึกอยู่ว่าร่างกายกำลังยืน ร่างกายเดินก็รู้สึกว่าร่างกายเดิน ร่างกายนั่งเราก็รู้สึกว่าร่างกายนั่ง ร่างกายนอนเราก็รู้สึกว่าร่างกายนอน อิริยาบถใหญ่ๆก็มีสี่อย่างนี้เท่านั้น ถ้าเรารู้ ร่างกายได้ทั้งสี่อิริยาบถเนี่ย เราก็รู้ร่างกายได้เกือบตลอดเวลาแล้ว มีอิริยาบถเล็กๆน้อยๆเช่นกระโดดอะไรเงี้ยไม่ได้ยืนไม่ได้เดินไม่ได้นั่งได้นอนมีน้อย ส่วนใหญ่ร่างกายก็ยืนเดินนั่งนอนในอิริยาบถสี่อย่าง ข้อดีก็คือมันก็ไม่ยากอะไรนะอย่างขณะนี้ เราเห็นร่างกายนั่ง เรารู้สึกว่าร่างกายกำลังนั่งอยู่นะ หรือเราเวลาเห็นเขาเดินเงี้ยนะ ถ้าเดินก็รู้สึกว่าร่างกายกำลังเดินอยู่ การเดินจงกรมขอแนะนำนะการเดินจงกรม เดินแล้วรู้สึกว่าร่างกายกำลังเดินอยู่ ไม่ใช่เดินแล้วบังคับจิตให้นิ่งๆ ถ้าเดินแล้วบังคับจิตให้นิ่งๆจ้องอยู่ที่ร่างกาย มันจะได้สมถะได้ความสงบ แต่อันนี้เราต้องการฝึกสติ ร่างกายเดินเรารู้สึกนะ ร่างกายนั่งเรารู้สึก อย่างเวลาเรานั่งสมาธินะ จะนั่งเก้าอี้จะนั่งพื้นจะนั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธิ นั่งยองๆนะ ก็แค่รู้ว่าร่างกายกำลังนั่ง ไม่ต้องไปเพ่งร่างกายนะ ถ้านั่งอยู่เราก็นั่งเพ่ง ร่างกาย มันจะเป็นสมถะ ไปเพ่งร่างกายนะมันจะเป็นกสิณดิน นะ อันนั้นจะได้ความสงบ แต่อันนี้หลวงพ่อสอนวันนี้เป็นเรื่องว่าทำยังไงจะได้สติ ว่าเวลาร่างกายนั่งรู้สึกว่าร่างกายกำลังนั่งอยู่ไม่หลงลืมร่างกายตัวเอง แต่ไม่ใช่เพ่งจ้องให้จิตสงบนะ นั่งอยู่รู้ว่านั่ง เดินอยู่รู้ว่าเดิน เดินจงกรมก็ไม่ใช่เดินเอาสงบ นะถ้าเดินเอาสงบมันก็ดีอย่างหนึ่งนะได้สงบ มีประโยชน์ แต่ที่สอนวันนี้สอนเรื่องสติ งั้นนั่งก็นั่งด้วยความมีสติเดินก็เดินด้วยความมีสติคือรู้เนื้อรู้ตัวไม่หลงลืมไม่ใจลอยไป แล้วก็ไม่ได้นั่งเพ่งนั่งจ้อง นะ นี่จุดอ่อน ของการรู้ อิริยาบถสี่ก็คืออิริยาบถสี่มันเปลี่ยนช้า อย่างเวลาเรานอนบางทีนอนเพียงตั้งหลายชั่วโมง นอนไปชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วพลิกตัวทีหนึ่งอะไรเงี้ย นานๆมันจะมีความเปลี่ยนแปลงให้ดู นะ งั้นเวลานั่งไปเงี้ยแป๊บเดียวใจหนีไปตั้งนานแล้ว ลืมร่างกายเพราะมันไม่มีความเปลี่ยนแปลงให้ดู มันนิ่งๆอยู่นานๆก็ลืมแล้วยาว ลืมนาน บางคนเลยไม่ชอบดูอิริยาบถสี่มันหลงยาว ก็มารู้อีกอย่างหนึ่งนะบางคนไม่ถนัดลมหายใจด้วยนะ รู้ร่างกายหายใจแล้วอึดอัดอย่างพระอาจารย์อาเนี่ย เป็นโรคจมูกตันหายใจลำบาก นะเป็นไซนัสเป็นอะไรเงี้ย ให้รู้ลมหายใจแล้วอึดอัด เห็นร่างกายหายใจแล้วอึดอัด รู้อิริยาบถสี่มันก็หยาบไป มันหลงยาว อาจารย์ก็ใช้อย่างที่สามของการดูกาย ใช้เคลื่อนไหว เคลื่อนไหวแล้วรู้สึกหยุดนิ่งแล้วรู้สึก อันนี้อยู่ในกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน บัพพะหมวดที่สาม ชื่อว่าสัมปชัญญะ เวลาเรานั่งอยู่สังเกตไหมนั่งอย่างนี้มันอยู่ตั้งนานนะ มันก็เผลอง่าย แต่ถ้าสังเกตละเอียดขึ้นเรานั่งเราไม่เคยอยู่นิ่งเลยนะ นั่งกระดุกกระดิกเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย นะถ้าขยับตัวนิดหนึ่งเราก็รู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งเคลื่อนไหวหยุดนิ่ง หันไปนี้เคลื่อนไหวแล้วนี่ก็เคลื่อนไหวแล้วนี่ก็เคลื่อนไหวแล้ว คอยรู้ทันนะมีสติรู้ทันร่างกายที่เคลื่อนไหว แต่ไม่ได้เพ่งจ้อง บางที่เขาฝึกกันนะเขาไปเพ่งจ้องร่างกายไว้ มีผู้หญิงคนหนึ่ง กินข้าวเช้าเสร็จแล้วก็ไปแปรงฟัน กว่าจะเคลื่อนไหวนะโอ้ยเคลื่อนจ้องอย่างนี้นะใจทื่อๆก็แปรงฟันตั้งแต่หลังกินข้าวเช้านะ จนถึงเวลากินข้าวกลางวัน ยังไม่เสร็จเลยเพื่อนเรา ไปทำมันทำไมให้ลำบาก นะ เคลื่อนไหวปกติ เรากระดุกกระดิกยังไงก็แค่รู้สึกอะ รู้สึกเห็นอะไร เห็นร่างกายเคลื่อนไหวนะ เวลารู้ลมหายใจก็เห็นร่างกายหายใจ เวลารู้อิริยาบถสี่ก็เห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอน เวลาทำสัมปชัญญะรู้ความเคลื่อนไหวเห็นร่างกายเคลื่อนไหว เห็นมาด้วยใจปกติไม่ต้องไปเกรง โอ้ยทรมาน ถ้าอย่างนั้นไม่ได้ประโยชน์อะไรนะทรมานตัวเองเปล่าๆเพราะงั้นเราจะฝึกสติเนี่ย รู้ร่างกายไป นะ รู้ทั้งตัว คนไทยชอบใช้คำว่ารู้ตัวทั่วพร้อม รู้ตัวทั่วพร้อมรู้สึกร่างกาย นะ รู้ทั้งตัวเนี่ยแหละ ไม่ได้ไปเพ่งไปจ้อง รู้ไปธรรมดาธรรมดา นะ เพราะงั้นเวลาเรารู้สึกร่างกายบ่อยๆเนี่ยอย่างหลวงพ่อถนัดอานาปานสติ หลวงพ่อหายใจออกรู้สึกตัวหายใจเข้ารู้สึกตัว หายใจออกรู้สึกตัวหายใจเข้ารู้สึกตัว สักพักหนึ่งเผลอ หลงไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ ไม่รู้สึกตัวแล้วหลงแล้ว นี่พอเราเคยหัดหายใจแล้วรู้สึกหายใจแล้วรู้สึกรู้สึกบ่อยๆอย่างเงี้ย พอเราหันไปสมมติเราไปเห็นหมาบ้าวิ่งมาเราตกใจ ตกใจจุดแรกนะหยุดหายใจก่อน ตกใจ เสร็จแล้วลมหายใจมันจะแรงขึ้นนะ พอจังหวะการหายใจมันเปลี่ยนนะสติเกิดเลย เพราะเราเคยมีสติรู้ร่างกายหายใจ แล้วรู้ไปเรื่อยๆรู้ไปเรื่อยๆนะไม่ได้เจตนา ที่จะมีสติเลยนะ ร่างกายหายใจแล้วรู้สึกเรื่อยๆเรื่อยๆนะ พอเราขาดสติแล้วจังหวะการหายใจของเราเปลี่ยน อย่างเวลาเกิดโทสะ นะเวลาเราโกรธขึ้นมาเนี่ยเราลืมตัวเอง เราโกรธแล้ว เราเคยรู้สึกนะ ว่าร่างกายหายใจพอเราโกรธเนี่ย จังหวะการหายใจของเราจะเปลี่ยน มันจะหายใจเร็วขึ้นหายใจแรงขึ้น หรือเวลาจิตมีราคะรุนแรงขึ้นมาเนี่ยจังหวะการหายใจก็เปลี่ยนมันจะหายใจแรงขึ้น หายใจธรรมดาเนี่ยมันจะหายใจเบาๆสบายๆ พอกิเลสเกิดนะลมหายใจมันเปลี่ยน มันแรงขึ้น เราเคยรู้ลมหายใจจนชินแล้วพอลมหายใจมันเปลี่ยนจังหวะนะสติเกิดเลยเฮ้ย นี่เผลอไปแล้วนี่โกรธไปแล้ว นะนี่เกิดราคะแล้ว เนี่ยสติมันจะไวขึ้นไวขึ้นนะ พระอาจารย์นะ ฝึกเคลื่อนไหว นะ พอขามันคัน ขามันคันนะมือมันจะขยับไปเกาเนี่ย สติเกิดแล้วมือขยับรู้สึกแล้วใจมันวิ่งไปที่ขานะ ตอนนี้สติเร็วขึ้นนะเห็นกระทั่งจิตใจทั้งจิตใจทั้งร่างกายแล้ว จิตมันวิ่งไปที่ขามันจะไปเกาขา มือมันขยับนี้สติเกิดเลยร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึก นะ เพราะฉะนั้นการที่เราทำสติปัฏฐานบ่อยๆรู้สึกกายบ่อยๆกายหายใจออกรู้สึกกายหายใจเข้ารู้สึก กายยืนรู้สึกกายเดินกายนั่งกายนอนรู้สึก กายเคลื่อนไหวรู้สึกกายหยุดนิ่งรู้สึก รู้สึกบ่อยๆแล้วสติมันจะไวขึ้น อย่างเราเจอคนหนึ่ง มาพูดกวนประสาทเรา เราหมั่นไส้เต็มที่แล้วจะชกแล้วพอขยับมือจะชกเนี่ยสติเกิดเลยนะ ร่างกายเคลื่อนไหวเพราะเราเคยฝึกร่างกายเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกเนี่ย หรือจะตบเขานะพอมือเราขยับนะ เรารู้สึกละ อย่างเราเจอคนนี้เกลียดมากเลยนะ เจอแล้วอยากทำร้ายเขานะ นี่เราเคยฝึกรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวนะ เห็นเขาเดินมานะเราขยับมืออย่างเงี้ยจะซัดจะต่อยเขาละ สติเกิดนะ พอสติเกิดนะแล้วขยับมือแล้วเปลี่ยน ยื่นมือไปจับมือกับเขาแทนอะไรเงี้ย มีสติขึ้นมานะแทนที่จะทำร้ายเขาก็ขอดีด้วยก็แล้วกันไม่โกรธกันแล้วนะอะไรเงี้ย จากเรื่องเลวร้ายกลายเป็นเรื่องที่ดีนะ เมื่อเรามีสติสำคัญนะ ฝึกเรื่อยๆถ้าเรามีสติแล้วเราจะมีศีล มีสติแล้วจะมีสมาธิมีสติแล้วจะมีปัญญา อย่างเราคอยรู้สึกร่างกายบ่อยๆเนี่ยต่อไปพอสติมันเกิดนะ มันไม่ได้รู้แค่ร่างกายนะ จิตใจมันเกิดอะไรขึ้นมันก็รู้ด้วย อย่างที่พระอาจารย์อาเนี่ย คันมือจะขยับไปเกาเนี่ยเห็นในจิตมันวิ่งไปก่อนแล้ว รู้ทันจิตที่มันอยากเกาแล้วเนี่ยมันจะเริ่มเห็น หลวงพ่อหัดทีแรกนะได้ทำแต่สมถะทำแต่ความสงบ ไม่รู้จัก วิธีเจริญสติ ทำสงบอย่างเดียวนะมุ่งไปที่ความสงบฝึกสมาธิหายใจ รู้อยู่ลมหายใจนะลมหายใจดับกลายเป็นแสงรู้แสงอะไรเงี้ย ให้จิตสงบ แล้วมาหัด นะหัดดูสภาวะ หลวงปู่ดูลบอกให้ดูจิตตัวเอง เพราะหลวงพ่อดูกายจนช่ำชองแล้วนะ หลวงปู่ก็เลยบอกกำลังท่านคงมองแล้วว่ากำลังพอแล้ว ท่านเลยบอกให้เริ่มดูจิตไปเลย เพราะฉะนั้นหลวงพ่อไม่ได้เรียนเริ่มต้นด้วยการดูกายนะ หลวงพ่อทำอานาปานสติในแบบของสมถกรรมฐาน แต่ที่สอนพวกเราวันนี้ หายใจเราเห็นร่างกายหายใจ อันนี้เพื่อฝึกให้มีสติ นะ หลวงพ่อในจิตตั้งมั่นสงบ มีสติอยู่แล้วล่ะ นี่หลวงปู่ดูลเลยสอนต่อพอเรามีสติแล้วนะอันนั้นเกิดสติเกิดจากการทำสมาธิมานะ คนละแบบกับที่สอนพวกเรานี้ พวกเราเข้าฌานไม่เป็นนะ มันก็ต้องใช้วิธีอย่างนี้รู้สึกร่างกายไป หลวงปู่ดูลบอกให้หลวงพ่อดูจิตตัวเองหลวงพ่อดู ทีแรกก็ไปทำจิตให้ว่างๆนิ่งๆหลวงปู่บอกทำผิด จิตมีหน้าที่คิดนึกปรุงแต่งปล่อยให้มันทำงานไป สภาวะนามธรรมตัวแรกที่หลวงพ่อรู้จักนะ คือตัวโกรธ เพราะหลวงพ่อเป็นคนขี้โมโหเป็นคนใจร้อน ทำอะไรรวดเร็วใจร้อน ทำมาเสื่องซึมหงอยๆอะไรเงี้ยทนไม่ได้อะ เมื่อหลวงพ่อเห็น ตัวโกรธ ความโกรธผุดขึ้นมาเห็นเลยนะ พอความโกรธเกิดปุ๊บรู้ปั๊บความโกรธดับเพราะเรามีสติรู้แล้ว ทันทีที่มีสตินะอกุศลที่มีอยู่เนี่ยจะดับทันทีเพราะสติมันทำหน้าที่คุ้มครองรักษาจิต พอเรามีสติรู้ทันว่าความโกรธเกิดขึ้น สติเกิดแล้ว โทสะจะดับจิตจะตั้งมั่นเป็นดวงขึ้นมาอีกนะ หัดทีแรกหลวงพ่อเห็นตัวโทสะ ต่อมาก็เห็นตัวราคะ ตัวที่เห็นยากคือตัวโมหะตัวหลง ตัวใจลอย ตัวฟุ้งซ่าน หัดทีแรก ให้รู้จักตัวเดียวก่อนก็พอแล้ว คนไหนโทสะเยอะก็จิตมีโทสะรู้ว่ามีโทสะ มีสติรู้นี่หมายถึงเรามีสติแล้วนะ ฝึกสติมาจากการ รู้ร่างกายที่หลวงพ่อสอนนั่นแหละ พอเรามีสติแล้วต่อไปเราก็อ่าน จิตใจตัวเองออก จิตใจเราโกรธขึ้นมาเรารู้ ถ้าคนไหนเป็นคนขี้โลภเห็นอะไรก็อยากได้หมดเลย จิตมันโลภขึ้นมาเราก็รู้ฝึกอย่างนี้ คนไหนฟุ้งซ่านจิตชอบฟุ้งซ่าน เราก็รู้ทันเรา เนี่ยหัดรู้สภาวะที่ของเรามีบ่อยๆนะที่เรารู้ได้ หลวงพ่อเริ่มจากรู้โทสะพอรู้โทสะได้ตัวหนึ่งต่อไปรู้หมดทุกตัว ตัวไหนเกิดขึ้นเรารู้ได้ อันนี้เป็นการใช้สติของเราแล้วนะ ไปรู้เท่าทันจิตตัวเองได้ละ นะ พอจิตมีโทสะเรารู้ว่ามีโทสะมีราคะรู้ว่ามีราคะจิตหลงฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านอะไรเงี้ย เวลากิเลสเหล่านี้เกิดเนี่ยสติรู้ทันกิเลสดับ ศีลอัตโนมัติจะเกิด คนทำผิดศีลนะเพราะขาดสติถูกกิเลสครอบงำใจ เรามีสติรู้ทัน กิเลสดับไปแล้ว กิเลสไม่มาบงการให้เราทำผิดศีลนะเราจะมีศีลอัตโนมัติ และสมาธิอัตโนมัติก็จะเกิดเพราะความมีสติของเรา อย่างจิตใจเราฟุ้งซ่านเนี่ยเรามีสติรู้ว่าจิตฟุ้งซ่าน จิตฟุ้งซ่านดับจิตมันก็สงบ เราได้สมาธิขึ้นมาเพราะความมีสติ แล้วถ้าจิตเราตั้งมั่นอยู่นะสติระลึกรู้กาย ปัญญาก็จะเกิดจะเห็นว่าร่างกายเป็นของถูกรู้ถูกดู เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่ตัวเรา นะเพราะฉะนั้นมีสตินะ แล้วจิตตั้งมั่นขึ้นมาได้ เพราะว่ามีสติเรามีศีลมีสติเรามีสมาธิจิตจะตั้งขึ้นมา แล้วพอจิตตั้งมั่นแล้วสติระลึกรู้กายเราจะเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เรา ร่างกายตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ สติไประลึกรู้เวทนาเราก็จะเห็นเวทนาไม่ใช่เราเวทนาก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ สติไประลึกรู้กุศลอกุศลโลภโกรธหลงนะมันจะไม่ใช่เราโลภโกรธหลงแล้วนะ จะเห็นว่าความโลภโกรธหลงไม่ใช่เราหรอก เป็นสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเหมือนกัน พอเราฝึกชำนิชำนาญนะเราก็จะเห็นนะจิตเองก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เดี๋ยวก็เป็นจิตผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นจิตผู้คิดเดี๋ยวก็เป็นจิตผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นจิตผู้หลง เรารู้ได้ด้วยอะไรด้วยสตินะ ด้วยสติ เมื่อสติเนี่ยเป็นองค์ธรรมสำคัญที่สุดเลยนะ ที่เราจะต้องฝึกให้ได้ ถ้าไม่มีสติ ไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาที่แท้จริงหรอก งั้นวันนี้สอนเรื่องการฝึกสตินะ ไม่เหมือนการฝึกให้จิตสงบนะคนละเรื่องกันนะ อย่างรู้ลมหายใจเนี่ย ถ้าจะให้จิตสงบเราก็รู้อยู่ที่ลม นะในส่วนลมละเอียดนะจิตก็ละเอียดไปด้วยนิ่ง ไม่กระดุกกระดิกสงบ เนี่ยฝึกอานาปานสติให้สงบ แต่ถ้าฝึกอานาปานสติให้มีสติอย่างที่สอนวันนี้ ร่างกายหายใจออกร่างกายหายใจออกนะไม่ใช่ดูลมหายใจนะ ร่างกายหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึกทั้งตัวนี้แหละ ถ้าจะรู้อิริยาบถสี่ก็เห็นร่างกายทั้งตัวนี้แหละยืนเดินนั่งนอน ไม่ใช่นั่งอยู่ก็รู้สึกที่ก้นแตะพื้นอันนั้นเป็นสมถะ รู้สึกทั้งตัวว่าตัวนี้กำลังนั่ง ตัวนี้กำลังเดินตัวนี้กำลังเคลื่อนไหว นี่รู้สึกอย่างนี้ รู้สึกทั้งตัวนะ แล้วสติมันจะเกิด นะ ไอ้เคลื่อนไหวอย่างนั้นไม่ถูกนะ เคลื่อนไหวอย่างนี้ ไหมใจมันทื่อๆอยู่เห็นไหม ใจมันทื่อๆแข็งๆไม่ถูกนะ เคลื่อนไหวปกติ ถ้าเคลื่อนไหวแล้ว อย่างนี้ไม่ถูกนะ มันผิดธรรมชาติแล้ว นะ ไปฝึกนะ ถ้าฝึกได้สตินะ ศีลสมาธิปัญญาก็เกิด ถ้าศีลสมาธิปัญญาเกิดสุดท้ายมรรคผลมันก็เกิด นะ